ตำนานเทวรูปกินคน ประเทศเขมร เทวรูปกินคน เป็นตำนานความเชื่อที่มาจากประเทศเขมร มันคือเทวรูปอาถรรพ์ที่ถูกหมอผีหรือผู้ใช้ไสยศาสตร์ปลุกเสกขึ้นมา แล้วอัญเชิญปีศาจเข้ามาอยู่ในเทวรูป ว่ากันว่ามันมีรูปลักษณ์น่าเกลียดน่ากลัว ผิวสีดำลักษณะเป็นเพศชาย มีกรงเล็บและเขี้ยวแหลมคม เชื่อว่าถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้กำจัดศัตรู และอาหารของมันก็คือคนนั่นเอง มีเรื่องเล่าว่า ชายคนหนึ่งชื่อเดชใช้เงินเก็บซื้อที่ดินแปลงใหญ่ เพราะต้องการไว้ปลูกผักผลไม้ วันหนึ่งขณะที่เดชใช้เสียมขุดหลุมอยู่ในสวน เสียมก็กระแทกลงไปโดนอะไรบางอย่าง เดชคิดว่าอาจขุดเจอของดีหรือของโบราณที่ขายได้ราคา จึงรีบขุดหลุมให้กว้างขึ้น และนำของนั้นขึ้นมาข้างบน แต่เขากลับพบว่า สิ่งนั้นเป็นรูปปั้นหรือเทวรูปที่น่าเกลียดน่ากลัวที่สุด เท่าที่เขาเคยเห็นมา เทวรูปนั้นมีลักษณะคล้ายชายหัวล้าน ผิวสีดำ มีกรงเล็บและเขี้ยวแหลมคม แต่ที่สะดุดตาที่สุดก็คือ ตรงมุมปากของเทวรูปมีคราบสีแดงแห้งๆติดอยู่ ดูเหมือนกับเลือดไม่มีผิด เดชรีบนำเทวรูปนี้ไปให้หลวงพ่อที่วัดใกล้ๆดู เมื่อหลวงพ่อเห็นเทวรูปก็ตกใจมาก รีบเรียกพระในวัดมารวมตัวกันทำพิธี และบอกให้เดชออกไปรอจนกว่าจะทำพิธีเสร็จ จากนั้นพระทั้งวัดก็ร่วมกันสวดมนต์ด้วยภาษาอะไรบางอย่าง เมื่อเสร็จพิธี หลวงพ่อก็เล่าให้เดชฟังด้วยสีหน้าเป็นกังวลว่า เทวรูปนี้เป็นเทวรูปกินคน ที่หมอผีชาวเขมรปลุกเสกขึ้นมาสำหรับใช้กำจัดศัตรู เคยมีเรื่องเล่าถึงความอาถรรพ์ของเทวรูปกินคนเมื่อหลายร้อยปีก่อน ก่อนที่มันจะหายไปไม่มีใครคิดว่าจะได้เจอมันอีก และบางคนก็ไม่รู้จักมันด้วยซ้ำจนกระทั่งเดชขุดพบมัน พวกเขาจึงรีบทำพิธีปิดผนึกมัน และได้มอบยันให้กับเดช ทั้งยังกำชับว่าคืนนี้หากมีเสียงประหลาดที่หน้าบ้าน ให้หลบอยู่ในห้องไม่ส่งเสียงไม่เคลื่อนไหวทำเหมือนไม่มีตัวตน และห้ามสบตากับมันเด็ดขาด คืนนั้นเดชกลัวจนนอนไม่หลับ และได้ยินเสียงโหยหวนดังมาจากหน้าประตู แม้จะจำคำแนะนำของหลวงพ่อได้ แต่เดชก็ทนความสงสัยไม่ไหว เขาแอบมองผ่านร่องหน้าต่าง และได้เห็นสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์เท่ากับต้นสน เดินไปมาอยู่หน้าประตูบ้าน ใบหน้าของมันเหมือนกับเทวรูปกินคนไม่มีผิด เดชรีบหันหน้าหนี และซุกตัวอยู่บนเตียง คลุมโปงอยู่อย่างนั้นจนถึงเช้า วันต่อมา เดชรีบไปที่วัดทันทีที่พระอาทิตย์ขึ้น ทว่าเขากลับได้รับข่าวร้ายว่า พระและชาวบ้านหลายรายเสียชีวิตในสภาพเหมือนถูกปอบกินอวัยวะภายใน คงเป็นฝีมือของเทวรูปกินคนนั่นแหละ หลวงพ่อเองก็ไม่คิดว่าพลังของมันจะร้ายกาจเช่นนี้ จึงรีบส่งคนไปตามหมอผีเขมรมาช่วยจัดการเทวรูปกินคนให้ได้ แต่ถึงกระนั้นก็ยังไม่ทันการ เพราะวันถัดมาก็มีคนพบเดชเสียชีวิตอยู่หน้าบ้าน ในสภาพเดียวกับพระและลูกวัดทั้งหลาย ท้ายที่สุดแล้ว เมื่อหมอผีเขมรมาถึง จึงได้ทำพิธีปิดผนึก และฝังเทวรูปกินคนลงดินอีกครั้ง อาถรรพ์ที่ฆ่าชีวิตผู้คนจำนวนมากจึงหายไป หลงเหลือไว้เพียงตำนานและเรื่องเล่าเท่านั้น
ห่าก้อม โคตรปอบเขมร ปอบชั้นสูง ปรากฏตัวได้ทั้งตอนกลางวันและตอนกลางคืน ห่าก้อม เป็นโคตรปอบหรือปอบชั้นสูงในตำนานของประเทศเขมร ที่เรียกแบบนี้ นั่นเป็นเพราะว่าปอบธรรมดาจะไม่สามารถปรากฏตัวในตอนกลางวันได้ และไม่มีวิชาใดๆ แต่ปอบเขมรตัวนี้เกิดจากคนที่รู้วิชา หรือเกิดจากหมอผีที่ทำผิดข้อห้าม ทำให้กลายเป็นปอบ และจากปอบก็กลายเป็นห่าก้อม หรือโคตรปอบอีกที ทำให้พวกมันมีวิชาหลายอย่าง เช่น สามารถปรากฏตัวได้ทั้งตอนกลางวันและกลางคืน มีอิทธิฤทธิ์แก่กล้า ปอบทั่วไปจะกินเลือดหรือเนื้อดิบ และเชื่อกันว่าจะถอดเอาวิญญาณออกจากร่างตอนล่าเหยื่อ แต่ปอบเขมรจะกินเลือดสดๆกับเนื้อสดๆ โดยไม่จำเป็นต้องถอดวิญญาณ บางพื้นที่ก็บอกว่า หากปอบเขมรต้องการกินเหยื่อที่เป็นคนจิตอ่อน หรือคนที่ถึงคราวเคราะห์ เพียงแค่เดินผ่าน คนคนนั้นก็จะตายทันทีโดยไม่มีบาดแผลภายนอก ทำให้เข้าใจว่าหัวใจวายตาย ปอบเขมรเป็นผีที่อันตรายอย่างมาก นอกจากจะมีอิทธิฤทธิ์มากกว่าปอบทั่วไปแล้ว พวกมันยังเจ้าเล่ห์อีกด้วย เช่น เรื่องเล่าหนึ่งบอกว่า หญิงชราในหมู่บ้านต่างจังหวัดล้มป่วย เพื่อนบ้านที่มีน้ำใจก็แวะเวียนกันมาเยี่ยม วันหนึ่ง มีกลุ่มคนมาเยี่ยมหญิงชราพร้อมๆกัน ทว่ามีชายชราคนหนึ่ง เอาพริกกับเกลือใส่ถุงติดมือมาด้วย แกอยู่กับหญิงชราเป็นคนสุดท้าย ตอนที่ออกมาจากบ้าน ในมือของชายชรานั้นก็ว่างเปล่าแล้ว ไม่รู้ว่าถุงพริกกับเกลือหายไปไหน ญาติของหญิงชราเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด ก็นึกสังหรณ์ใจไม่ดี จึงขึ้นไปดูหญิงชรา ปรากฏว่าคนป่วยที่ยังดีๆอยู่เมื่อสักครู่ ได้เสียชีวิตลงแล้ว ผู้คนจึงเล่าลือกันว่า ชายชราปริศนาคนนั้นเป็นปอบเขมร กินอวัยวะภายในของหญิงชราไปหมดแล้ว นอกจากเรื่องนี้แล้ว บางพื้นที่ยังบอกว่า ปอบเขมรสามารถแปลงร่างเป็นอะไรก็ได้ในตอนกลางคืน เวลามีข่าวปอบออกอาละวาด ผู้คนจึงต้องไปไหนมาไหนด้วยกันเป็นกลุ่มไม่น้อยกว่า3คนเสมอ เพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของมัน หากจำเป็นต้องปราบปอบเขมร ก็ต้องใช้หมอผีผู้มีวิชาแก่กล้า สำหรับชาวบ้านทั่วไป หากไม่ต้องการตกเป็นเหยื่อของมัน ให้ปลูกต้นหวายหรือวางใบหนาดไว้รอบๆบ้าน เพราะพวกมันเป็นพืชที่ปอบเขมรไม่ชอบ ส่วนเวลานอน ให้นอนโดยเอาแหทอดปลามาคลุมที่นอน และการสวดมนต์เป็นประจำ ก็จะช่วยให้ปอบไม่สามารถเข้าบ้านของใครได้ตามอำเภอใจ
งูเกงกอง งูผีของเขมร สัตว์ประหลาดครึ่งคนครึ่งงู งูเกงกองเป็นตำนานผีของชาวเขมร เชื่อกันว่าเป็นหญิงสาวที่มีเส้นผมเป็นงูเป็นๆเต็มศีรษะ เกิดจากพ่อที่เป็นงูยักษ์กับแม่ที่เป็นมนุษย์ ดูลักษณะภายนอกคล้ายกับเมดูซ่า สัตว์ประหลาดในตำนานของชาวกรีกโรมัน แต่งูเกงกองมีความอันตรายน้อยกว่า ตำนานเกี่ยวกับงูเกงกองเล่าว่า มีหญิงสาวนางหนึ่ง แต่งงานมีลูกมีสามีแล้ว ทั้งสองช่วยกันทำงานหาเลี้ยงครอบครัว โดยฝ่ายสามีมักจะต้องไปทำงานไกลบ้าน วันหนึ่งหญิงสาวเข้าไปหาของในป่า แล้วทำมีดหรือขวานหล่นหายลงไปในรูงู ปรากฏว่ามีงูยักษ์โผล่ขึ้นมาจากรูแล้วบอกว่าจะคืนของให้ แต่นางต้องยอมเป็นเมียของมัน หญิงสาวก็ยอม ภายหลังหญิงสาวก็ตั้งท้อง ซึ่งในท้องก็มีลูกของนางกับงูยักษ์ แน่นอนว่านางไม่ได้บอกลูกและสามีที่กลับมาบ้าน แต่สามีสงสัยว่าเป็นลูกของใคร เพราะตนไม่อยู่บ้านเป็นเวลานาน สามีจึงสืบหาความจริงด้วยการสอบถามลูก และได้รู้ว่าภรรยาของตนตกเป็นเมียของงูยักษ์ และส่วนลูกในท้องก็น่าจะเป็นลูกงู จึงวางแผนกำจัดทั้งภรรยาและงูยักษ์ ทว่าในตอนที่กำจัดภรรยา ลูกงูในท้องก็คลานหนีเข้าป่าหนีลงน้ำ ไม่สามารถกำจัดได้หมด กลายเป็นตำนานของการกำเนิดของงูทั่วโลก ซึ่งในเรื่องของตำนานจะจบลงเพียงแค่นี้ แต่ในภายหลังตำนานงูเกงกองได้ถูกนำมาสร้างเป็นหนัง และเพิ่มเนื้อเรื่องเข้าไป ว่าหลังจากที่เหล่าลูกงูหนีไป มีลูกงูตัวเมียตัวหนึ่งหนีไปเจอชีปะขาวผู้ใจดี ช่วยเสกให้เป็นคนและเลี้ยงดูจนโต ครั้นเมื่อโตมา ลูกงูตัวเมียนั้นก็มีงูเป็นๆแทนเส้นผมทั่วศีรษะ ชีปะขาวจึงให้แหวนวิเศษที่ทำให้กลายเป็นคนธรรมดาได้ แต่กำชับว่าหากนางถอดแหวนหรือมีอะไรกับชายใด มนต์นั้นก็จะเสื่อม และต้องอยู่ในร่างของงูตลอดไป จากนั้นลูกสาวงูก็ไปพบรักกับชายคนหนึ่ง ซึ่งมีคู่หมั้นอยู่แล้ว ทำให้คู่หมั้นของชายคนนั้นไม่พอใจอย่างมาก กลายเป็นเรื่องราวชิงรักหักสวาทระหว่างคนและงู ที่สร้างความบันเทิงและโด่งดังไปทั่วทั้งเขมรและประเทศไทย